สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เล็กจะมาเผยแพร่วิธีการปลูกผักกินเองแบบปลอดภัยจริงๆนะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โดยวิธีการทำปุ๋ยปรับปรุงดินแล้วก็ทำให้ผักสวยโดยที่ว่าเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ และผักที่เห็นอยู่นี้เกิดจากการปลูกโดยการใช้ปุ๋ยตัวนี้เลยนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมไปดูและเนี่ยมะยงชิดก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยว่าทำอย่างไรนะคะ ทำปุ๋ยง่ายๆเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เล็กมาบ้านคุณลุงกับคุณป้านะคะ เอากระเช้ามาไหว้คุณลุงกับคุณป้า มาชมสวนอีกแล้ว นี่เล็กจะบอกว่าคุณลุงกับคุณป้านะคะทำปุ๋ยหมักเอง นั่นก็คือดายหญ้านะคะ แล้วก็เอาเศษอาหารกองเคยถ่ายให้ดูแล้วนะคะ นี่แหละคือผลของการใช้ดินนะคะ ที่เอาเศษของอาหารแล้วก็เศษหญ้าแบบนี้ค่ะ มันย่อยนะ มันย่อยมันก็กลายเป็นดินนะคะ แล้วคุณป้าก็เอามาปรับปรุงดินตรงนี้นะคะ ดูมีดอกไม้ อันนี้จะถ่ายให้ดูเฉพาะบางมุมเนาะ คุณป้ากำลังเก็บผักคะน้าให้ ดูมะเขือเทศค่ะ สวยมาก นี่ คุณป้าบอกว่าไอ้ดอกไม้อะโตไม่ทันไปวัดนะคะ เพราะลุงกับป้าไปวัดตลอด เนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้ก็คือไม่ได้บำรุงอะไรมากมายนะคะ ใส่ปุ๋ยคอก แกลบแล้วก็
ไปปอกอันที่มันแข็งออกให้หมด
ดินที่หมัก ดูสิคะ
ดูปอกอันที่แข็งออกให้หมด ลอกออก
ค่ะ
ลอกเอาแต่ยอดยอดมัน
ป้าจะเก็บผักฝากนะคะสวยไหม
เอาไปทำราดหน้าเมื่อวานป้าก็ทำไปวัดราดหน้า
สวยมาก ดู ใหญ่มากเลยค่ะ สวยทุกอย่าง
ลอกออก เอาแต่ยอดยอดมัน
นี่คือผลของการทำแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
จะไม่มีนั่นเลยจะมันจะไม่มี
ดูค่ะ
ไม่ได้ลดปุ๋ย ไม่ได้ลดเลย
ใช่ค่ะ
ลดแต่น้ำ
แล้วก็คุณป้าปรับปรุงดินใช่ไหมคะดิน
ใช่ เอาดินจากไอ้ตรงที่ใบไม้อะ
ใบไม้ที่กองทับถม
ใบไม้มัน ใช่ใช่นั่นนะ
เศษอาหารเทใส่ไหมคะ
ทั้งเศษอาหารทั้งใบไม้ทั้งพวก
ปุ๋ยคอกจ้ะ
ที่มันเปียกอ่ะ ที่มันเอ่อเป็นขยะเปียกใช่
ขยะเปียกค่ะ
ป้าก็ไปกองใส่ตรงนั้นแล้วมันก็ใบไม้มันก็ผุ
สวยมา
ผุเสร็จแล้วก็เลยเอามา
ก กองรวม
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไอ้นั่นเลยนะนี่
สวยมาก
ไม่ได้ใส่เลยป้าใส่
ดูค่ะความจริงเลย
ที่นี่ไปซื้อขี้วัวมานะ
จ้ะ
ตรงทางโค้งอะ
ค่ะ
เข้ามาส่งประจำ
นู่นค่ะ
เสร็จแล้วก็เอามาใส่ป้ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยนั่นเลยใส่ปุ๋ยคอก
ที่วัว ค่ะ
นั่นแหละก็เลยตรงนี้มันเป็นแปลงมะเขือเทศ
เก่าใช่ไหมคะ
ปีที่แล้วใช่ มันก็เกิดมาอีก มันขึ้นมานั้นยายจูงให้ต้นมัน
คุณป้ามีไอ้ดาวเรืองที่มันแก่ๆไหมคะ
อย่างเลยยังไม่มี
ใช่ไหม อ๋อนึกว่าเหลืออยู่
อืม
หนูจะไปโรย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพันป้าเอาไว้อยู่
สวยมาก
ที่มันดอกใหญ่ๆ
ใหญ่มาก
ก็เอาไว้อยู่ ใช่
ดูค่ะ นี่สวยมากดูค่ะ
ก็ไม่ได้ใส่ ไม่ได้เพราะว่ามันเพิ่งจะ
สุดยอด
โต แต่ตรงนั้นมันแก่แล้วไม่ได้ใส่ปุ๋ยมัน
ขนุนก็มีอ๋อมันแก่
ป้าว่าจะใส่ใช่มันแก่มันแข็ง
โตแล้ว ขนุนก็มี
มันจะพอไหมล่ะจะรุ่งก่อนป้าดูก่อน
แก้วมังกรแก้วมังกรป้า
จะพอผัดไหมเนี่ย ผัดอะไรกินให้
จะทำราดหน้าค่ะ
ก็ทำราดหน้ากินอร่อยเมื่อวานป้าทำหม้อใหญ่เลยทำทำสามไอ้นั่นป้าทำสามไอ้
จ้ะ อีกสองต้นก็พอค่ะคุณ
ป้าทำไอ้
สวยมากเลยค่ะ
ทำไอ้
ดู
ถุงใหญ่อะ ป้าทำไอ้ เส้นหมี่ถุงใหญ่น่ะ สองห่อ
อ๋อ
ห่อใหญ่น่ะ
ค่ะ
ทำแล้วก็เมื่อวานเอาไปวัด
ให้ยายตู้กินด้วยกัน
เออนั่นแหละ
ทำแบบ ทำแบบเจ
เจใช่
ค่ะ ใช่ มันอร่อย
ต้องไปใส่
มัน มันหอมนะคะ อาหารเจมันไม่คาวนะคุณป้า
ไม่คาว
มีค่ะ คุณลุงหอมมีค่ะ
ไอ้นั่นมีอยู่เออ
มีค่ะ สวยมาก
ใส่แครอท ใส่แครอทใส่เห็ด
ค่ะใช่ แล้วเขาจะมีแฮมแบบ แบบเจอะค่ะคุณป้า มันจะหอมอร่อย แล้วก็ใส่เห็ด เห็ดฟาง
ใส่เห็ด ก็ใส่เห็ดเพราะว่าป้าซื้อเห็ดมาแล้วก็ใส่เห็ดใส่แครอทนะไม่ได้ใส่ข้าวโพดอ่อนไม่มี
ค่ะ สวยมาก
ก็เลยไม่ได้ใส่
ร่มรื่น ตะอ่อน
ตอนนี้มันจะเปรี้ยวมันจะ
บ่มกี่วันป่ะ
ก็สักสองสามวัน
สองสามวันเนาะ
จ้ะค่อยชิมแต่ถ้าคุณเปรี้ยวถ้าคุณเปรี้ยวกลับไปกินได้เลย
โอ้ไม่ได้ถ่ายเลย
แต่ป้าว่าปีนี้มันจะหวานเจี๊ยบไหม
สวยมาก
ใส่ปุ๋ยใส่นั่น
อ๋อ
ปีแรกมันหวานเจี๊ยบเลยนะอร่อย
น่ะเพียบแล้วนะเนี่ย อ๋อครับ
อร่อย
มันมัน
ก็นอนนึกอยู่นี่ป้าจะคิดเอาเงินล้านก่อน
อ๋อ
มันมันแปลกนะนี่
ว่าตั้งแต่ไพรัตมานี่เล็กก็ไม่เห็นหน้าเห็นตาทั้งคู่พากันไปไหนเมื่อวาน
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาเมื่อคืนเอ๊ะกูเห็นไพรัตมาก
มั่งเนาะ มั่งจ้า
เอ๊ะพากันไปเฮ็ดหยังคือบ่เห็นหน้าเห็นตา
เมื่อวานแพ็คของ
ดูสิเห็นแล้วก็มาแล้วเห็น
<laughs> บ่นหาแล้วก็มาเลย
เอาจะเอาเงินคือเอาเงินจากหกล้านที่สองล้านก่อน
อ๋อ คิดอะไรมันก็สมหวังใช่ไหม
จ้า นี่ละป้าที่อยากคิดแต่สิ่งดีๆ
อุ๊ยไม่แน่นะคุณป้าทำบุญเยอะ
ป้าอยากคิดแต่สิ่งดีๆ
เอ้ามัน
ขนาดนี้
สิ่งดีๆก็มาหา
มัน
ดูค่ะ
ชัดนะมันแดดแดด
ก็จริงๆนะมันเป็นอะไรยังไงก็ไม่รู้
ชัดค่ะคุณลุงสวยมากดูกับไข่ไก่เลย
ป้าที่อยากคิดแต่ดีๆ
อืม
โอ้โฮ
ทำแต่ดี
ลุงใส่ปุ๋ยอะไรไหมคะเนี่ย
ขี้งัวครับ
สุดยอดเลย
ขี้งัว ขี้งัวที่ข้างหน้าบ้านเนี่ยหน้าหน้า
โอ๊ย บุญอะไรหนูอยากมีแบบนี้จัง
อ่า
เดี๋ยวจะซื้อมาปลูกแล้ว
เอามาปลูกอีกต้นหนึ่งไม่ยอมโตเลยนะเห็นไหม
อ๋อ อุ๊ย ดูดอก
สี่ห้าเดือนแล้วเนี่ยจะตัดมันทิ้งไปเลยเนี่ยนะ
จะให้ บอก
อ๋อ ไม่โต เอ๊ะ มันเป็นอะไรคะคุณลุง
เออ ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
อะไรที่จะบอกจะไม่ดุไม่ด่า
นั่นน่ะ
ต้นนี้กลับ
ซื้อมา
ค่อยอธิบายให้กันฟังค่อยว่าค่อย
โตแบบ ดูค่ะ อุ๊ยดอกไม้
โอ้อยากให้คุณแม่ผมเป็นอย่าง
ดอกไม้คุณลุงปลูกหรือว่าคุณป้าปลูกคะน่ะ
จะคิดแต่สิ่งดีๆ
โอ้ยมีแต่ลุงอะทั้งปลูกทั้
จะไม่ด่าไม่
โอ้โ
งรดน้
แช่งไม่ว่าไม่ว่าบ
ฮ
ำตื่นขึ้นมาก็รดน้ำ
อกให้ ขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเดินทางไป
ตีห้า มาเดิน
อืม
แล้วก็ขอให้ตลอดปลอดภัยให้สุขภาพ
น้ำในบ่อใช่ไหมคะ
ตื่นขึ้นมาก็อวยพรให้
น้ำประปานี่ทางนี้น้ำใช้น้ำประปา
อ๋อ